ในส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนรายงานข้อมูลประชากรหรือ Output ของโปรแกรมพีระมิดประชากรนะคะ ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากของโปรแกรม เนื่องจากเป็นการแสดงผลการวิเคราะห์ข้อมูลประชากรในระดับพื้นที่ ข้อมูลที่ได้จากสำนักบริหารการทะเบียน เป็นข้อมูลจำนวนประชากรรายปี ทั้งนี้ตัวโปรแกรมพีระมิดประชากรของเรานะคะ ก็จะนำข้อมูลรายอายุมาแปลงให้เป็นข้อมูลประชากร กลุ่มอายุ 5 ปี รวมถึงรายกลุ่มวัย และมีการสร้างพีระมิดประชากรในระดับพื้นที่ เพื่อให้พื้นที่สามารถสื่อสารข้อมูลได้อย่างเหมาะสม ภาพพีระมิดประชากรที่ทุกท่านเห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างอายุและเพศของประชากรในพื้นที่ของท่าน ฐานพีระมิดประชากรที่แสดงถึงโครงสร้างประชากรวัยเด็กนั้น หากมีลักษณะแคบ แสดงให้เห็นว่าพื้นที่ของท่านมีเด็กเกิดลดน้อยลง ในขณะที่ยอดของพีระมิดประชากรที่แสดงถึงโครงสร้างประชากรในวัยสูงอายุนั้น หากมีลักษณะกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนถึงยอดปลายพีระมิดประชากร นั่นแสดงให้เห็นว่าโครงสร้างประชากรของพื้นที่ของท่านนั้นได้กลายเป็นโครงสร้างประชากรสูงอายุแล้ว นอกจากพีระมิดประชากรที่นำเสนอให้ทุกท่านได้เห็นโครงสร้างอายุและเพศของประชากรในพื้นที่ของท่านแล้วนั้น ในหน้าแสดงผลนี้นะคะ จะมีการนำเสนอผลสรุปจำนวนประชากรและร้อยละ โดยจำแนกตามกลุ่มวัยและเพศ ซึ่งแบ่งเป็นเพศชายเพศหญิง และรวมทั้งสองเพศเอาไว้ โดยแบ่งเป็นประชากรวัยเด็กที่มีอายุ 0-14 ปี ประชากรวัยแรงงานอายุ 15-59 ปี และประชากรวัยสูงอายุ 60 ปีขึ้นไป รวมถึงการสรุปให้เห็นถึงร้อยละของประชากรที่สำคัญในแต่ละกลุ่มอายุด้วยนะคะ โดยการนำเสนอภาพสรุปของจำนวนและร้อยละของประชากรในแต่ละกลุ่มวัย ซึ่งจะนำเสนอไว้ข้างๆกับพีระมิดประชากรตามกลุ่มวัยนะคะ เพื่อให้ผู้ใช้โปรแกรมได้เห็นข้อมูลประชากรในรายละเอียดของแต่ละกลุ่มวัยได้อย่างชัดเจนนอกจากพีระมิดประชากรในระดับตำบลแล้วนะคะ ในส่วนหน้ารายงานผลนี้ก็จะมีพีระมิดประชากรสูงอายุในระดับตำบลให้ทุกท่านด้วยนะคะ ซึ่งพีระมิดประชากรสูงอายุในระดับตำบลนี้ก็จะเป็นพีระมิดที่แสดงโครงสร้างอายุและเพศของประชากรสูงอายุในพื้นที่ของท่าน โดยจะตัดภาพพีระมิดประชากรในส่วนเฉพาะกลุ่มอายุของประชากรสูงอายุมานำเสนอ นอกจากนี้แล้วก็จะมีการนำเสนอผลสรุปจำนวนและร้อยละของประชากรสูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป โดยจำแนกตามกลุ่มสูงอายุ โดยแบ่งเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ ได้แก่กลุ่มผู้สูงอายุวัยต้นที่มีอายุ 60-69 ปี กลุ่มผู้สูงอายุวัยกลางที่มีอายุ 70-79 ปี และกลุ่มผู้สูงอายุวัยปลายที่มีอายุ 80 ปีขึ้นไปนะคะ นอกจากนี้แล้วในส่วนของข้อมูลประชากรสูงอายุในระดับพื้นที่ของท่าน ก็จะมีการนำเสนอให้ทุกท่านเห็นถึงความเร็วของการสูงวัยในพื้นที่ของท่านด้วยนะคะ โดยโปรแกรมพีระมิดประชากรของเราเนี่ยจะคำนวณอัตราผู้สูงอายุ ซึ่งหมายถึงสัดส่วนประชากรสูงอายุต่อประชากรทั้งหมด เพื่อเชื่อมโยงกับประเด็นการสูงวัยของประชากรว่า พื้นที่ของท่านนั้นมีสถานะการสูงวัยว่าอยู่ในสังคมสูงวัยในระดับใด สังคมสูงวัยแบ่งเป็น 3 ระดับด้วยกันนะคะ ระดับแรกเราเรียกว่าสังคมสูงวัย ซึ่งหมายถึงสังคมที่มีประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไปมากกว่า10%ของประชากรทั้งหมด ในระดับที่ 2 นะคะ เราเรียกว่าสังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ ซึ่งหมายถึงสังคมที่มีประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไป มากกว่า20%ของประชากรทั้งหมด และระดับสุดท้ายนะคะ เราเรียกว่าสังคมสูงวัยระดับสุดยอด ซึ่งหมายถึงสังคมที่มีประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไป มากกว่า28%ของประชากรทั้งหมดค่ะ